เคยเป็นไหมคะ เวลาที่อากาศในรถตู้ไม่สะอาด มีกลิ่นอับชื้น คัดจมูก ไม่สดชื่น โดยเฉพาะเวลาผู้โดยสารเยอะ Flomax มีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำค่ะ HEPA Cabin Air Filter ไส้กรองปรับอากาศ PM 2.5 สำหรับห้องผู้โดยสารรถตู้โตโยต้า ไส้กรองปรับอากาศ Flomax ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 และเชื้อโรค ลดมลพิษ อากาศในห้องโดยสารปลอดภัย ลดกลิ่นอับไม่พึงประสงค์ โดยเราจะถอดกิ้วที่มากับรถตู้ออกก่อนทั้งสองฝั่งค่ะ หลังจากนั้นใส่ไส้กรองอากาศให้ลูกศร Airflow ชี้ไปทาง blower พัดลมค่ะ และปิดฝาครอบไส้กรองทั้งสองฝั่งให้ลงล็อกค่ะ อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบไส้กรองปรับอากาศที่ยังไม่ได้ใช้งาน และไส้กรองปรับอากาศที่ผ่านการใช้งานแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าไส้กรองมีคราบดำสกปรกมีกลิ่นไม่สะอาดค่ะ หลังจากนั้นเราควรเปลี่ยนไส้กรองทุก 3-6 เดือนค่ะ เพียงแค่นี้อากาศภายในก็จะสะอาด ปลอดภัย สดชื่น ไร้กลิ่นอับ ปลอดภัยทั้งคนขับและคนนั่งค่ะ